พวกอย่างเงี้ยห้าสิบก็ไม่แก่ นี่นี่เราเจ็ดสิบ
โอ้ เย้ น้องเป็น
อันนี้เป่าเค้กยังอะลูก
ยัง โอเค
พอดีพวกที่บินเข้ามาอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วเขาเขาก็รอแม่ตั้งแต่บ่ายนี่กว่าแม่จะเซ็ต
กับแม่จะสวย
เออโอ้โหใครใครจัดเนี่ย
ไม่ใช่ทีละอันนะ
โอ้เดี๋ยวปีหน้ามันเกิดมาจัดให้แม่บ้างนะ
เอ๊ะเปิดปิดไฟปิดแอร์ด้วย แอร์ teacher
No, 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 there's move.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay.
อธิษฐานยัง
Boyfriend Rich rich ก่อน rich ด้วย แม่แม่อวยพรฟัง
อ่าเอ่อแม่ขออวยพรให้ลูกสาวคนสวยของแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่ามีแฟนนะลูก
อย่ามีแฟน
นะนะคะเอ่อแม่ขออวยพรลูกสาวคนสวยของแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ข้อสำคัญห้ามมีแฟนค่ะ
Understand? Yes.
ใช่ไหมเราก็จะอยู่ให้เขาแบบอืมดูสวยๆแบบ
สวยๆแบบนี้ไป
ใช่ไหมอืมแล้วที่อยู่นี่มีแฟนหรือยังเนี่ย
มีแฟนไหมคะ
มีไหม
อะไร
อ๋อเหรอ
ยังไม่มีใครดี
Sure.
นะคะ
All single. Yes. Yes.
เอางั้นเราก็เราก็จัดสมาคมคนโสดเนี่ยเออใช่ไหมเราเป็นหัวหน้าทีม เราก็โสดเหมือนกันอ่าขอให้มีความสุขนะลูกค่ะเดี๋ยวก็จะไปชวนกันแม่ลูกข้างล่างเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเต้นกันข้างล่างนะ
ใช่
คุณเดินเซอร์
อยากให้เธอสนุกก่อนเดี๋ยวแม่ไปดูลูกค้าแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเค
โอเคไหนใครเอวดีบ้างไหนคนเรียกคนนี้
<laughs>
เอลดีเอลดี
ทุกคนเลยค่ะแม่
โอ้โห
ว้าว
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
แม่สั่งอาหารมาให้สามอย่างอะลูกเออไม่แม่ไม่แม่แม่สั่งอะไรนะไอ้คางกุ้งอะไรอ่ะ
มี
แล้วก็
เป็นไฟนักเก็ต
แล้วก็ยำเส้นแก้วอ่ะ
ฟรีฟรีแบบ
ว้าว
แล้วก็อันนี้นะฟรีเค้กด้วย
Thank you, thank you. แล้วเวลาลูกๆเกิดต้องมาเกิดกับแม่นะ ห้ามเกิดที่อื่น
โอเค
พูดได้แฟนเนี่ย
Next time you ต้องมาเป็น her daughter นะ
อ่า
All of us your daughter
โอ้แล้วแม่จะจำใครได้บ้างเนี่ยฮะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่ขอให้ไป dance
ไป dance แข่งกัน
โอเค
แม่แม่ไม่กล้าใส่ยาวเลยทีแรกเตรียมชุดยาวแล้วกลัวเต้นสู้ลูกไม่ได้ ออกกำลังกายอย่าคิดมากอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่มาไปดูไปดูลูกค้า
สีสดมากอ่ะ Yeah. Pardon.
闹起卡 K,
Kaon na.
就闹西卡 K,
Wala ba kay
就闹西卡，
Wala kay
西闹西卡 K.
I don't know the song.